นิยายวาย by หมูเฉื่อยเป็นการอ่านด้วยระบบ AI ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ Love Switch รักสลับตัว ตอนที่ 8 จูบซูเปอร์มาร์เก็ตพอมีนลงจากรถได้ก็เดินตรงไปยังโซนขนมแล้วเลือกช็อกโกแลตลงตะกร้าอย่างรวดเร็วจากนั้นก็เดินกลับมาหาเทม ที่เทมจะให้ผมช่วยอะไรครับของผมเลือกเสร็จแล้ว มีนยื่นตะกร้าที่เต็มไปด้วยช็อกโกแลตแบบแท่งหลายสิบอันส่งให้เทมดู ชอบกินเหรอแต่ก่อนไม่ชอบแต่ตอนนี้จำเป็นต้องมี จำเป็นเทมเลิกคิ้วถามอย่างสงสัย ขมวดคิ้วอีกแล้วคอยดูเถอะผมจะทำให้พี่ยิ้มให้ได้เลย เทมกลับมาทำหน้านิ่งเฉยเงียบอะมาพี่จะซื้ออะไรเดี๋ยวผมช่วย มีนเห็นเทมยังคงมองหน้าเขาโดยไม่พูดอะไรจึงเร่ง เอาเร็วๆจะได้กลับบ้านกันครับพอเห็นท่าทางรีบร้อนของมีนก็พาให้รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา นี่ผมไม่น่าอยู่ด้วยขนาดนั้นเลยเหรอถ้ารีบงั้นกลับกันเถอะเดี๋ยวไปส่งเทมใช้น้ำเสียงที่ฟังดูหงุดหงิดเล็กน้อยคว้าตะกร้าในมือมีนไปคิดเงิน เอ้าพี่แล้วของที่จะซื้อล่ะพอดีโซ่ส่งข้อความมาบอกว่าครูได้ของครบแล้ว นั่นคือข้ออ้างจริงๆแล้วเทมไม่ได้อยากมาซื้ออะไรแค่อยากหาเรื่องอยู่ใกล้ๆกับมีนเพื่อพิสูจน์ความรู้สึกของตัวเองแล้วเขาแทบไม่ต้องพิสูจน์ก็รู้แล้วว่าตัวเองงี่เง่าแค่ไหนเวลาที่มีนดูไม่สนใจ การทำงานที่เดียวกันในบางครั้งก็ต้องเว้นระยะห่างเอาไว้เพื่อที่คนอื่นจะได้ไม่มองว่าเขาลำเอียงเข้าข้างใครเป็นพิเศษแต่ดูเหมือนนะว่าระยะห่างที่เว้นไว้มันทำให้เทมหงุดหงิดได้ตลอดความเงียบปกคลุมอีกครั้งจนถึงลานจอดรถที่เทมไม่ต้องไปส่งผมหรอกความหงุดหงิดเดิมยังไม่ทันจางมีนก็บ่ายเบี่ยงที่จะไม่ให้ไปส่งที่บ้านความน้อยใจที่เทมคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองก็เกิดขึ้นมา ที่ต้องไปหาครูไม่ใช่เหรอครับน้ำเสียงที่เอ่ยแสดงถึงความห่วงใยที่ไม่ได้ผลักไสทำให้เทมรู้สึกดีขึ้น วันนี้ไม่ไปไปพรุ่งนี้ไปด้วยกันไหมเทมล้วงมือหากุญแจรถและเอ่ยโดยที่ไม่ได้หันหน้าไปมอง มีนชะงักไปกับคำถามของเทมนึกย้อนดูอารมณ์ของเทมที่วันนี้ขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา ปฏิบัติการเปลี่ยนนายหน้าตึงควรเริ่มจังหวะนี้สินะความคิดหยุดลงสมองก็สั่งงานทันทีมีนที่เดินตามข้างหลังก็ก้าวเท้ายาวๆเร็วๆ2 3 ก้าวมาหยุดตรงหน้าของเทมขยับตัวเข้าไปใกล้เงยหน้ามองคนตัวสูงกว่านิดหน่อยจนคนตัวสูงผงะ มีนยิ้มแล้วก้มหน้าลงหัวเราะเบาๆแล้วเงยหน้าสบตาอีกครั้ง ที่อยากให้ผมไปด้วยเหรอเทมตกใจไม่คิดว่ามีนจะมีท่าทีเช่นนี้ผมคิดเข้าข้างตัวเองได้ไหมนะที่วันนี้พี่จ่ายค่าช็อกโกแลตให้ผมแถมอาสาไปส่งที่บ้านอีก สายตาเหลือบลงมองถุงขนมแล้วเงยหน้าขึ้นสบตาอีกครั้งพร้อมทั้งส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ให้กับคนหน้าตึงที่กำลังตกใจ อุ่ยหน้าแดงมีนก้มหน้าหัวเราะขบขันในขณะที่มีนไม่ทันได้ตั้งตัวเทมก็คว้าแขนมีนแล้วหมุนตัวให้มีนติดอยู่กับรถใบหน้ายกยิ้มอย่างมีชัย คิดจะเล่นกับผมระวังจะไม่ได้กลับบ้านนะครับ มีนตัวแข็งทื่อไม่คิดว่าเทมจะโต้ตอบกลับมาแบบนี้แววตาที่วูบไหวอยู่ไม่นานก็ส่งแววตาน่ายินดีออกไปในขณะที่เทมกำลังใช้สมองคิดว่าควรจะทำอย่างไรกับคนเจ้าเล่ห์คนนี้ดีเขาก็ต้องผงะอีกครั้ง ผมชนะเทมมองเข้าไปในดวงตาของมีนเพื่อค้นหาคำตอบว่าอะไรคือการชนะ ที่ยิ้มแล้วผมชนะมีนตอบกลับด้วยความมีชัยแต่เทมก็นึกอยากจะสั่งสอนเด็กน้อยคนนี้ซะหน่อย เทมดันตัวเองจนชิดกับมีนพลางก้มหน้าเข้าไปใกล้ๆรู้สึกได้ถึงหัวใจของคนตรงหน้ากำลังเต้นถี่ใบหน้ายกยิ้มฉายแววพอใจแล้วกระซิบจนชิดใบหู อย่ามาล้อเล่นแบบนี้กับใครอีกหรือถ้าอยากจะไม่ทันฟังให้จบประโยคมีนก็รีบดันอกของเทมให้ออกห่างจากตัว อยากจะอะไรความเขินอายทำจนหัวใจแทบกระดอนออกจากอกเชี่ยจะหยอกเขาดันมาเขินเองเมื่อผละออกจากอกเทมได้ก็ก้มหน้ามุดเอามือลูบอกของตัวเองให้สงบลงทุกอย่างอยู่ในสายตาของเทมซึ่งกำลังยิ้มอย่างพอใจ ไปขึ้นรถจะไปส่งผมว่าวันนี้ผมกลับเองดีกว่าบอกว่าให้ขึ้นรถเมื่อถูกบังคับก็อยากจะต่อต้านขึ้นมาอย่าดุนักเซ่ถ้าไม่ยิ้มผมไม่ไปผมชอบเวลาที่พี่ยิ้มมากกว่า งั้นจะพยายามยิ้มบ่อยๆคำตอบที่แผ่วเบาแต่ก็ทำให้มีนต้องใช้สองมือขึ้นประคองหน้าตัวเองสำรวจดูถึงความร้อนบนใบหน้าที่ตอนนี้ต้องออกสีแดงจนคนข้างๆสังเกตได้แน่ๆไงล่ะไอ้มีนจะจีบเขาแต่ดันใจสั่นซะเองแค่เริ่มต้นก็แพ้แล้วมึง มัวแต่บ่นในใจรู้สึกตัวอีกทีคนนั่งข้างๆก็เข้ามาประชิดตัวอีกครั้งจนมีนแทบหยุดหายใจ นี่จะไม่ให้พักหายใจดีๆเลยเหรอวะเนี่ย แต่ก็โล่งอกเมื่อเทมดึงสายเข็มขัดนิรภัยมาคาดให้แต่การที่เทมหันมายิ้มอย่างมีนัยก็ทำให้มีนเสียอาการ ยิ้มแบบนั้นหมายความว่าไงก็ชอบให้ยิ้มไม่ใช่เหรอก็ใช่แต่พูดไม่ทันจบประโยคเทมก็ใช้นิ้วชี้แตะที่ปากมีนเมื่อนิ้วนั้นสัมผัสลงที่ริมฝีปากบางมีนก็สะดุ้งหยุดพูดทันที หยุดเถียงแล้วก็บอกทางกลับบ้านมามีนไม่ได้ตอบกลับยังคงนิ่งค้างอยู่อย่างนั้น เทมได้ทียกปลายคางมีนขึ้นมาแล้วประกบจูบลงไปเบาๆแล้วผละออก คนตรงหน้าตาโตค้างแต่ไม่ได้ผลักไสเขาจึงประกบจูบลงอีกครั้งอย่างเอาแต่ใจ มีนเผลอหลับตาและรับจูบนั้นอย่างยินยอมเทมเอื้อมมือขึ้นประคองที่ท้ายทอยของมีนและกดจูบให้หนักขึ้นอีกจนตัวเองพอใจแล้วจึงผละออกให้มีนได้หายใจ เทมมองริมฝีปากแดงจัดที่ถูกแรงดูดเมื่อสักครู่ทำให้เทมอยากจะประกบจูบลงอีกครั้งแต่ก็ได้แต่มองอย่างอาลัยอาวรณ์ดูเหมือนเขาจะรุกหนักจนทำให้มีนกลัวมีนยังคงหายใจถี่มองดูคนตรงหน้าที่ใบหน้าชิดกันมากจนหายใจไม่สะดวกแววตาของเทมที่กำลังจ้องมาที่ริมฝีปากทำให้มีนรู้สึกว่าท้องไส้ปั่นป่วนหัวใจเต้นระรัวเหมือนว่าเสียงจะดังจนกลบเสียงเครื่องของรถยนต์จึงรีบหันหน้าหนีแล้วก้มหน้าลงด้วยอาการขัดเขินพลางบ่นตัวเองในใจ นี่มึงจะไม่เล่นตัวหน่อยเหรอว่าไอ้มีนเชี่ยไปจูบตอบเขาเฉย เมื่อรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองไม่ไปไหนจึงเงยหน้าขึ้นเมื่อหันไปก็สบตากับเทมและได้เห็นรอยยิ้มไร้กาจของคนนั่งข้างๆ อุ่ยปากไปกันเถอะกลับบ้านกลับบ้านมีนพูดตะกุกตะกักทำตัวไม่ถูกมือไม้ไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนจึงได้แต่จับเข็มขัดนิรภัยไว้แน่น บ้านบุญรัตนเดชามีนเพิ่งได้สติดีๆกลับมาก็นึกขึ้นได้ว่าลืมส่งข้อความบอกพี่ชายว่าเทมจะมาส่งที่บ้านรถก็จอดตรงหน้าบ้านเสียแล้ว เทมก็มองสำรวจเข้าไปในบ้านเห็นรถจอดอยู่3คันมีรถของมินที่ใช้ประจำที่ช่วงนี้เทมก็ไม่เห็นมีนขับรถไปทำงานอีกคันคิดว่าน่าจะเป็นรถของฝาแฝดอีกคนแต่คันที่เขาจำได้และเห็นทุกๆเช้าคือรถของต้าคนที่เขาไม่เข้าใจถึงสถานะของเด็กคนนี้กับฝาแฝด ขอบคุณนะครับที่มาส่งผมขอเข้าห้องน้ำหน่อยสิเทมหาข้ออ้างที่จะเข้าไปสำรวจในบ้านส่วนมีหน้าตาเหลอหลาไปแล้วเทมไม่รอคำตอบดับเครื่องรถยนต์ปลดเข็มขัดนิรภัยแล้วเดินลงจากรถไปทันที มีนตกใจไม่รู้จะทำอย่างไรดีเลยวิ่งนำหน้าแล้วแกล้งตะโกนดังๆ คุณมีนพี่ชายสุดที่รักกลับมาแล้วคนในบ้านได้ยินคำเรียกก็นึกสงสัยว่าทำไมมีนต้องตะโกนเรียกชื่อของตัวเองออกมาเสียงดังจึงมองออกมาก็เห็นว่าคนเป็นหัวหน้ากำลังเดินเข้ามา ด้วยความตกใจต้ารีบพามีนไปซ่อนอยู่ชั้นบน แล้วทำไมกูต้องมาซ่อนคนอื่นในบ้านตัวเองเนี่ยมีนถอนหายใจออกมาแบบหนักๆด้วยความเซ็งต้ามานานแล้วเหรอปากพูดถามแต่ตาหยุกหยิกถามมาหาพี่ชายเพิ่งมาพอดีมีนขึ้นไปอาบน้ำอะต้ายิ้มแบบไม่น่าดูสักเท่าไหร่ ถัดทำไมมาด้วยกันล่ะเดี๋ยวเล่านะเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังที่เทมจะเข้าห้องน้ำใช่ไหมครับทางนี้เลยครับ น้ำเสียงที่ดูตื่นเต้นไม่เป็นธรรมชาติก็พาให้เทมขมวดคิ้วมุ่นไม่รู้ว่ามีนกำลังตื่นเต้นกับจูบนั้นหรือไม่อยากให้เขารู้ความลับอะไรกันแน่จึงมองสำรวจบ้านฝาแฝดอีกครั้ง ทางนี้ครับห้องน้ำเทมเดินเข้าห้องน้ำแบบคนโดนขัดใจแต่ก็มีสมองพอให้คิดได้ว่าเจ้าของบ้านไม่พร้อมจะต้อนรับพอออกจากห้องน้ำเลยขอตัวกลับทันที มีนเดินออกมาส่งเทมที่หน้าบ้านด้วยความโล่งใจแต่ยังไม่ทันจะหายใจได้เต็มปอดก็มีคำถาม ต้ามาบ่อยเหรอสรุปแฟนใครพี่หรือน้องผมไม่อยากรู้ว่าพี่เทมสนใจต้าด้วยไม่ใช่ต้าแต่เป็นฝาแฝดวันนี้เทมทำให้มีนตะลึงอีกครั้งก่อนจะตอบกลับไปเนียนๆมีนหรือมีละที่คิดว่าเราน่าจะรู้นะปกติถ้าช่วงเวลาแบบนี้ถ้าไม่ใช่ว่าเขาโดนคนตรงหน้าจูบมาเมื่อครู่มีนจะคิดว่าโอกาสนี้เหมาะที่จะหยอดคนหน้าบึ้งแต่เวลานี้มีนรู้สึกประหม่าเพราะหน้าตาและรอยยิ้มที่ดูเจ้าเล่ห์กว่าปกติกำลังหรี่ตามองแล้วเอ่ยถาม ทำไมถึงอยากจะจีบผมเชี่ยพี่เขาได้ยินมาไม่ใช่อ่ะใช่ก็ได้มีนพยายามแก้ตัวแต่สุดท้ายก็ยอมรับ ทำไมชอบผมเหรอก็ไม่ขนาดนั้นก็ไอ้โซ่มันบอกว่าถ้าจะให้พี่ยิ้มก็ต้องเป็นเมียพี่ มีนตอบไปแบบซื่อๆแล้วยังไงแล้วไอ้อาร์ตมันก็บอกว่าความรักทำให้คนเปลี่ยนแปลงได้ นี่คุณจะเปลี่ยนแปลงผมเทมเลิกคิ้วมองอย่างตั้งคำถามใช่เอ๋ยไม่ใช่ผมก็แค่อยากให้พี่ยิ้มบ่อยๆยิ้มให้กับทุกคนยิ้มให้กับทุกปัญหาก็แค่นั้นเองแต่ผมไม่ได้อยากเป็นเมียพี่นะ มีนเพิ่งรู้สึกตัวว่าตัวเองพูดมากไปแล้วก็ค่อยๆแผ่วเสียงลง เป็นเมียเทมย้ำกึ่งเป็นคำถามไม่ผมไม่ได้อยากเป็นเมียแค่อยากจะจีบเป็นแฟนเฉยๆโอ้ยไอ้มีนมึงพูดไรไปวะเนี่ยเทมสาวเท้าก้าวเข้าไปใกล้มีนแล้วกระซิบบอกงั้นก็ทำให้ได้อย่างที่ปากพูดแล้วกันรวมถึง มีนพูดซ้ำด้วยความสงสัยติดตามอ่านนิยายกันได้ทางแอปพลิเคชันreadAwriteช่องหมูเฉื่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณค่ะ